สวัสดีครับผมจูนะครับ และนี่คือรายการ Play Predictor นะครับ เป็นรายการที่ผมจะเอาการแข่งขันจริงของเชลซีมาให้บอทระดับดีเจนใน FIFA ยี่สิบสอง เล่นนะครับ แล้วก็อันนี้ผมอัดมาจากเครื่อง พี เอส สี่ มาเข้า Remote Play ในคอมนะฮะ ก็ถ้าภาพมันไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วย แล้วก็ชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงจะเอามาจากการคาดการณ์ของ WhoScored ทั้งหมดเลย และการพูดชื่อของผมอาจจะมีชื่อหน้าชื่อกลางชื่อหลังหรือสำเนียงอะไรต่างๆที่อ่าน แล้วมันไม่เหมือนของท่านผู้ชมก็ขออภัยไปด้วยนะครับ เรามาดูรายชื่อที่คาดของฝั่งอัลฮิลาลนะครับ โกจะเป็นเมล แล้วก็สองเซนเตอร์ตรงกลางเป็น เอ่อ บุลาเฮีย ผม โอ้โห ผมอ่านชื่อแล้วโกผิดจังเลย ฮิลซู เอ่อ โอเค ผมจะคิดว่าข้ามๆเลยเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวที่คุ้นๆหน้าคุ้นตาก็จะมี เอ่อ มาทิอุส เปเรล่าครับ แล้วก็อิกาโลที่เป็นหน้าเป้าอดีตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนของฝั่งเชลซี คุณสกอร์เชื่อมาในแผน สี่ สอง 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 นะครับ โดยที่โกเป็นเกป้า เซนเตอร์ตรงกลางเป็นซิวากับลูดิเกอร์ แบ็กซ้าย อลอนโซ แบ็กขวา เดฟ สองคู่กลางเป็นโควาซิชกับกองเต้ ตัวลุกหลังกองหน้าเป็นฮาว เอ่อ ซีเอช กับแวนเนอร์ แล้วก็คู่หน้าเป็นฮาวเวิร์ดกับลูกากู ตัวเจ็บของฝั่งเชลซีนี่ก็ยังมีลิสเจมส์ครับ แต่ว่าบินมาด้วยนะ บินมาซ้อมกับเพื่อนที่นี่ด้วย แล้วก็ลูเบน ลอฟตัสชีก เบนชิเวล เมนดี้นี่ก็เพิ่งได้แชมป์มา แล้วก็น่าจะยังไม่ลงเป็นเกป้าก่อน ส่วนเมสันเมาส์ก็เช็คฟิตครับ เพราะว่าเกมที่เจอกับพีมัสมา มีอาการบาดเจ็บหน่อย ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะเจ็บสามคนเลยเป็น ซี เอช กับเดฟด้วย แต่ว่าเออผลออกมามีเมาส์ที่น่าเป็นห่วงก็ ก็ต้องรอ รอดูต่อไป แต่ว่าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เจ็บ โอเคครับ เกมเริ่ม อันนี้มันจะเป็นรอบรองชนะเลิศนะ ของรายการ เอ่อ สโมสรโลก ซึ่งรายการนี้เชลซีไม่เคยได้เลยนะ มีไปแพ้ตอนปี สองพันสิบสอง อีกทีหนึ่ง แล้วก็การแข่งขันครั้งนี้นี่ก็ยิงคนที่อยู่เชลซีแล้วเคยได้แชมป์รายการนี้ก็คือมาเตโอโคสิตนะครับ ได้กับ เอ่อ ทางมาดริดปี สิบหก สิบเจ็ด สองปีเลย เห็นครับ เกมเปิดมา สิบนาที มีจังหวะโยนไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรอะ เปิดยาวลูกนี้ลึกถึงเกป้า เกป้าช่วงนี้ผมว่าก็ฟอร์มดีด้วย มาแย่งมือหนึ่งกับเมนดี้สนุกมากเลย เพราะว่าแล้ว mentality ข้างในเขาน่าจะแบบ มาเต็มเต็มเต็มแล้วอ่ะ เต็มพร้อมแล้ว พร้อมแย่ง ครับ บอลอยู่ที่ลูกากู ให้มาฮาเวิร์ด ฮาเวิร์ดพลิกเข้าในไหลให้ลูกากูยิง ติดเซฟ เซฟโกชื่อ ชื่อ ชื่อ ชื่อเมยุฟ หรือว่าเมยุฟ ผม ผมเรียก มายุฟไปแล้วกันนะ หลาย หลายทิศทางในการเรียกเหลือเกิน ผมขออภัยในเรื่องของชื่อด้วยครับ แล้วแต่มุมแรกของเชลซี เล่นสั้นที่ติโม ล็อกหลบแล้ว อืม เตะมุมต่ออีกทีหนึ่ง โดนเขาทำแล้วสกัดได้สวย แม่นยำ เป็นเซียอยู่ที่มุมธง เล่นสั้นอีกไหม เล่นสั้นอีกทีครับ มาเตโอ เซียส อ่า จับบอลไม่ดีครับ เสียบอลให้กับ เอ่อ อัลฮิลาล เป็นบอลตั้งเตะจากประตู ผมแอบเข้าไปดูแผนอันนี้ที่ที่ที่บอร์ดมันตั้งไว้เองครับ ก็คือเป็น สี่สองสามหนึ่ง แต่ว่าเป็นเพสตอนเสียบอลด้วย ก็ ดูดูดีเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าพอเชลซีใช้เวลา แบบตั้งบอลนานแต่งตัวนานอะไรนิดหน่อยนี่ไม่ได้เลย โดนบีบพื้นที่โดนบีบ แล้วก็แบบบังคับเสียใจเสียบ้างหรือว่าโดนเขาทำได้ง่าย อลอนโซนี่ลูกากู ให้ฮาเวสไม่ถึง บอลของฝั่งอัลฮิลาล มาทิอุส ให้กับอิกาโล สาดยาวลูกนี้ถึงไมเคิล ไมเคิลพลิกไม่ได้ ส่งมาให้แบ็กซ้ายก่อน นี่ชื่อยาวไม่อ่านเลย อิกาโลอีกทีหนึ่ง อ่า เบิ้ลกันเร็วครับ ไม่ทันนะ ไม่ทัน ต้องดูชื่อก่อน อ่า แล้วก็เดฟเขาทำได้สวยครับ บอลอยู่ที่ฮาเวร์ดอีกทีหนึ่ง เวสไปไม่ได้ ขอบอลกลางสนาม บอลที่ลูกากู ไหลลูกนี้ โอ้ ลากากา ลูกูก็ ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มปังอะไรมากมายกับเชลซีนะแต่ว่า มันต้องหา turning point ในการกลับมา ผมผมอยากให้ทั้งติโมทั้งลูกากูแบบยิงได้ถล่มทลายมากๆ โดยเฉพาะติโมแบบอยากให้เขามีความมั่นใจบ่อยๆ ซึ่งในเกมติโมเก่งเก่งมากนะ เขาทำได้สวย วันที่ลูดิเกอร์ โอ้โห เขาอยู่หน้ากรอบแล้วสี่คน เพสสูงมากครับ ลูดิเกอร์ โยนมา ถึงลูกากู เวิร์นกันเร็วซีโคซิช ติโมวิ่งแล้วเออใจย้อนมาหน่อยไม่เป็นไรฮะ ลูกากูอีกทีหนึ่ง ให้กับเอ็นโกโล ส่งยาวไม่ถึงติโม โอ้โห เหมือนไม่โดนบอลเลยอลอนโซ่เมื่อกี้ แล้วก็จะจบครึ่งแรกแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ อืม ส่งบอลกันไปกันมาแล้วก็ติดเอง ไม่เข้าพื้นที่อันตรายนะฮะ โอเคครับ วาร์ปมาต่อในครึ่งเวลาหลังเลย ครึ่งแรกก็ อืม ดูทรงทำอะไรก็ไม่ได้ ส่งบอลกัน เหมือนเหมือนเข้าพื้นที่สุดท้ายกันไม่ได้ฮะ ซึ่งผมว่าเกมในชีวิตจริงนี่ก็น่าจะ อะไรประมาณนี้ด้วย แล้วยิ่งถ้าเชลซีใช้ฟอร์มแบบว่าตอนเจอพีมันนะ น่าจะมีสิทธิ์ทำเป็นเล่นนะ มีสิทธิ์แพ้อยู่ ซึ่งคู่นี้ฮูสกอร์ก็ให้ฟันธงว่าเชลซีเฉือนไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง บอลที่ไมเคิล ลูดิเกอร์เขาทำสวยครับ ฮาวเวส ลูกากู ต่อยฮาวเวสฮาวเวสเปิดยาว ลึกไปถึงเมยุฟ มายุฟอืม บอลอยู่ที่เอาฮิลาอีกครั้งหนึ่ง นี่ผมไม่เรียกชื่อนักเตะละเรียกชื่อทีมเลยแล้วกัน โอ้ส่งยาวมาลูกนี้สวยครับ ถึงบอลอยู่ที่ไมเคิล ทางกราบซ้าย อืมยังไปไม่ได้ ส่งตัดเข้าในมา ก็ยังเจาะเชลซีไม่ได้เหมือนกันนะฝั่งเอาฮิลา คุยล่า มาทิอุส เบเรล่า ล็อกหลบ แล้วส่งโอ้แรงไปฮะ และมีการเปลี่ยนตัวของเอาฮิลา มาริก้าออกแล้วเอาใครเข้าผมอ่านไม่ทัน ชื่อเขายาว เอาดอลซารี่ โอเค บอลของเชลซี โอ้ ซีเอช ลงมาต่ำเลย แอฟริกเวต้า แมตช์เจอพีมัสก็ทำประตูได้นะสวยเลยไขว้ เป็นวิงแบ็กสองข้างมามาหุบเข้าข้างในกันหมดแล้ว อลอนโซ่ก็ทำประตูได้ เปิดลูกนี้ดูกูได้มง โอ้มงไม่ดีครับ เสียเป็นลูกตั้งเตะทางของให้กับอัลฮิลาลด้วย อุตส่าห์ได้เทค ไม่เข้ากรอบครับ เปิดยาวมา บอลกลางสนามเก็บบอลได้ครับ อิกาโล ออกมาทางซ้ายอีกครั้ง ยังติดแอฟริกเวตา อืมจะส่งให้กองเต้ไม่ถึง หนูไม่แมนเลย โอ้โห โล่งขนาดนี้ยิงติดเซฟเกป้า ช่วงนี้ก็ โชว์ฟอร์มกันได้ยาวๆ โดนอิกาโลยิง ถึงเซฟไปได้ ช่วยชีวิตเชลซีมาหลายต่อหลายครั้งแล้วในฤดูกาลนี้ สำหรับเกป้า เป็นแต่มุมของอัลฮิลาลบ้าง เปร่าเปิดมาเสาแรกได้ได้มง ก็เกป้าก็ยังปัดไปได้อีกที เป็นเตะมุมอีกครั้งครับ เปิดมา ออกมาโอ้เกือบออกมานอกกรอบ เปิดก็ค่อยใหม่ก็โดนเคลียร์ออกมาเป็นบอลของเชลซีเอาละแล้ว เออก็ไม่สวนเร็ว เบิร์นกันไม่ดีด้วยฮะบอลเสียบอลอีกแล้วดอซารี่ตัดออกมาทางด้านซ้าย อืมแต่โดนกองเต้สวยครับ วิ่งซีเอชวิ่งมาแล้ว อ่าไม่วิ่งต่อ ไปไม่ได้แล้วเขาลงมารับกันหมดเลย บอลอยู่ที่แอปลิโกต้าฮอซีเอชเปิดล้ำหน้าครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้ว มองจากข้างๆยังรู้สึกว่าล้ำเยอะเลย เหลือเวลาอีกสิบนาทีครับก่อนที่จะหมดเก้าสิบนาทีต้องไปต่อเวลาพิเศษกัน อ่าเป็นเบอร์เก้าสิบหกออกเอาเบอร์สิบเก้าเข้านี่พูดอย่างนี้แทนแล้วกัน ของฝั่งอัลฮิลาล คูเอล่า คาโน่ ถึงอิกาโล เพื่อนวิ่งตามทางแล้ว แต่ไม่เห็นว่าอยู่ข้างหลัง ออกมาทางขวาครับ ตบเข้ามา ติดอลอนโซ แล้วเกป้า อ่า เป็นจุดงงของบอท แล้วก็เคลียร์ทิ้งแบบเสียหาย อ่า นั่นแหละ บอลยังอยู่กับอัลฮิลาล ไหลออกมาทางขวา สวยอยู่ฮะ อืม ทีมหัวทีมแล้วคน เปเรล่า อ่า ทำไม่ดีครับ บอลของเชลซีบ้าง ก็ยังดูเจาะไม่ได้อยู่ดี ถึงติโม โควาซิช ฮาวเวิร์ด ลูกากู ยิงด้วยซ้าย อืม ติดเซฟอีกแล้ว มายูฟ ยิงกันน้อยนะ แต่ว่ายิงกันทีก็ อืม ได้ลุ้นเนี่ย แล้วเชลซีมีการเปลี่ยนตัวเอาเซียดออก แล้วก็เมสันเมาส์เข้ามา น่า แล้วพอเซียดออก คนเปิดมุมกลายเป็นกองเต้เลย เปิดมาติดครับ แล้วก็ทดเวลาหมดไปแล้ว ดูที่กรรมการว่าจะเป่าตอนไหนแล้ว โอเคครับ น่าจะหมดไป เก้าสิบ นาทีแรก ทำอะไรกันไม่ได้ ต้องไปสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ โอเคครับ ตัดภาพมาเลย มาเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ ก็ ฝั่งเอาอีแล้วก็มีเปลี่ยนตัวกองหน้าครับ ตามตำแหน่ง แล้วก็ของเชลซีก็เปลี่ยนซาอูลแทนโควาซิช ตามตำแหน่งเหมือนกัน ซาอูลก็มีแววว่า อีกไม่นานน่าจะ ไม่ไม่ไม่น่าได้ใช้ออปชั่นซื้อ น่าจะกลับแอตมาดริด แล้วเชลซี อ่า จุดที่สังเกตได้เลยก็คือเอาลูกากูไปไว้ซ้ายแทนนะ แล้วเอา ติโมมาอยู่ตรงข้างหน้า ตรงนี้เสียบออกไปครับ ดีไม่เสียฟาวล์ บอลทุ่มของอัลฮิลาล แคโน มาติอุส ยังขึ้นไม่ได้ สาดยาวลูกนี้ยาวไป เป็นบอลทุ่มของฝั่งเชลซี เมสันเมาท์ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ อลอนโซ ไหลให้กับลูกากู ลูกากูยึกยือรอเพื่อน เมาส์เบิ้ลไปให้ติโม เสียบอลอีกครั้งหนึ่ง เปเรล่าฮะ อ่า เพื่อนวิ่งแต่ว่าถลำไปแล้ว เลยไม่ได้ให้ โอ้ ส่งทิลเลอร์มาตรงนี้สวยครับ ส่งยาวมาออกซ้ายแล้วเปิดกลับเข้ามา โดนมงเคลียร์ไม่ได้ ก็ใกล้จะหมด การต่อเวลาในช่วงครึ่งแรกแล้ว ติมเมอร์ ติโมหรือไม่ติมเมอร์แล้ว ติโมหาหาเพื่อนอยู่อะ ซาอูลวิ่งมาทางซ้าย เวลาหมดแล้วอยู่ที่ผู้ตัดสินอีกครั้ง เปิดตัดเข้ามาก็ติดผู้เล่นของอัลฮิลาลอีกครั้ง ไม่มีอะไรอะเหมือนเดิม ทั้งเกม เข้าพื้นที่สุดท้ายก็ไม่ได้ โอเคครับ ขอตัดมาในช่วงครึ่งเวลาหลังเลย อันนี้ผมปรับบอทไว้เป็น เอ่อ ครึ่งละสี่นาทีนะ อู้ เสียบตรงนี้สวยกองเต้ มันก็จะเร็วๆนิดนึงนะ บอลของอัลฮิลาล อ่านชื่อไม่ออกไม่เป็นไร ส่งติดลูกนี้เป็นบอลทุ่มอีกครั้ง ยังตัดเข้าในไม่ได้แล้ว เชลซีดักบอลได้ บอลถึงติโม ติโมให้กับลูมิลูลูกากู ลูกูคืนติโมเล่นกันสองคน แล้วโอ้ไปไม่ได้แต่ว่าได้ฟาวล์ฮะ อืม ซีเอกไม่อยู่ กลายเป็น กองเต้มายิงฟรีคิก อืม เขาน่าจะเปลี่ยน มันน่าจะเปลี่ยนเมาส์มาให้มายิงเนาะ อ่ะ มาทิ้งด้วย แล้วเมาส์ไหลมา ติโมยิง ติดบล็อก บอลยังเข้าทางอยู่ครับ แอฟริกเวต้าโชว์ทักษะไปหนึ่งที ฮาวเวิร์ดจะให้กองเต้ไม่ถึง กองเต้หวดลม ฮาวเวิร์ดแย่งบอลได้ แล้วก็เสียบอลอีกครั้ง แล้วเราก็ดักบอลได้ดีครับ แล้วหล่นนี่ติโมยิงเรียบร้อย นาทีที่ร้อยสิบห้าครับ วิ่งมาดีใจกับทูเคิลเหรอ อ๋อเปล่าด้วย มาทำให้ใจของตัวเองเฉยโชว์ แค่มาดีใจตรงโค้ช โอ้ลูกนี้ส่งบอลกันไม่ดี เชลซีตัดบอลได้แล้วก็เป็นเอ็นโกโลกองเต้ไหลให้กับติโมเวเนอร์พลิกเข้าไปยิง สวยงามฮะ นี่ถ้าลูกากูทำมันจะเป็นเหมือนท่าไม้ตายที่เขาทำในชีวิตจริงนะ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยคม ทั้งลูกากูทั้งแวร์เนอร์เลย คือลูกากูด้วยความที่ว่าเขาเป็นค่าตัวสถิติสโมสรมันก็เลยแบบว่าแหม่น่าจะทำได้ดีกว่านี้หน่อย แมตช์เจอพีมัดก็ ซีเยกอุตส่าห์เปิดบอลมาให้ก็ชาร์จไม่โดนอ่ะ แต่ก็เกมนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว เชลซีก็ได้ประตูจากติโมเวเนอร์เป็นนาทีที่หนึ่งร้อยสิบห้า เหลืออีกสองนาทีไม่รวมทดเวลา จริงๆแล้วแมตช์ผลงานแข่งขันของบอทอันนี้ผมจะไปเอาไปแปะใน แอป The Fifth Stand นะแปลว่าทายผลแต่ว่าเหมือนคู่นี้เขาจะไม่ได้ให้ถ่ายนะ เป็นคู่ล่าสุดจะเป็น เจอคริสตัลพาเลซเลยในลีก แล้วก็หมดเวลาครับ เป็นการ prediction ของบอทเชลซีเฉือนชนะได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแหมผลตรงกันตามกับ WhoScored เลย ก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายครับ อันนี้มันเป็นแค่บอทมาเล่นเกมกัน ซึ่ง stat อะไรดีกว่ายังไงมันก็มีโอกาสชนะได้มากกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าเกมนี้ผมก็ว้าวนะ แบบว่า เออทำไมตัวของอัลฮิลาลเขาแบบ ใช้แผนอะไรแบบนี้แล้วกดดันเชลซีได้โอเคเลย เอาบอทมาเล่นกันเองแล้วก็ดูไม่ไม่ได้เป็นรองกันเลยอะ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกล่าวตักเตือนอะไรยังไงบอกได้นะครับ แล้วก็พูดคุยกับผมได้ผ่านทางช่องทางด้านล่างของ เอ่อ description นะครับ ขอบคุณมากครับ